เสียงสะท้อนอดีตคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาคุยเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการของตำนานพระนางจามเทวี ปกติพัฒนาการจะเป็นคำที่ใช้กับบุคคลหรือว่าสังคมใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น พัฒนาการของเด็ก พัฒนาการทางสังคมเป็นต้น แต่ว่าวันนี้ผมขอใช้พัฒนาการกับคำว่าตำนานบ้าง ผมขอเท้าความนิดนึงนะครับว่าในตอนที่แล้วเนี่ยเราไปดูเรื่องการขุดค้นหลักฐานทางโบราณคดีที่ไม่สอดรับกับตำนานพระนางจามเทวี แต่ว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าตำนานของพระนางจามเทวีก็มีมูลนะครับ มีส่วนที่เชื่อได้อยู่ คราวนี้ถ้าจะไปต่อนะครับ หาความสอดคล้องกันระหว่างตำนานกับหลักฐานทางโบราณคดีนั้น ต้องทราบเบื้องต้นก่อนว่าตำนานที่เราถืออยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นตำนานอยู่ในยุคไหน เพราะว่าตำนานก็มีพัฒนาการเหมือนกัน ตำนานของพระนางจามเทวีอาจจะแบ่งง่ายๆออกเป็นสามยุคนะครับ ก็คือยุคแรกถูกเรียบเรียงขึ้นในช่วงยุคทองของหริภุญชัย ยุคที่สองเรียบเรียงในสมัยล้านนา แล้วก็ยุคที่สามในสมัยรัตนโกสินทร์ เดี๋ยวเราไปดูในช่วงแรกกันก่อน เรื่องราวของพระนางจามเทวี ผมเข้าใจว่าที่จริงก็ถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ แล้วก็พอมาถึงในช่วงยุคทองของหริภุญชัยเอง ซึ่งในยุคทองก็จะมีกษัตริย์ที่ผมเอ่ยพระนามบ่อยๆ ก็คือพระเจ้าอาทิตยราช พระเจ้าธรรมิกราช พระเจ้าสรรพสิทธิ์ อยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด ที่เชื่อว่าเป็นยุคทองแน่ๆ เพราะว่ากรมศิลป์เขาขุดค้นนะครับ ก็พบหลักฐานทางโบราณคดีพอสมควร รวมถึงเราเจอจารึกนะครับ ร่วมสิบหลักที่เป็นภาษามอญ เป็นภาษาที่มีตัวอักษรใกล้เคียงกันกับจารึกในสมัยพระเจ้าจันทร์สิทธานะครับ ที่อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดเหมือนกัน ในช่วงยุคทองนี้เป็นไปได้ว่าน่าจะมีการเรียบเรียงบรรพกษัตริย์หรือว่าบรรพบุรุษของตนขึ้น เพราะว่าจะเห็นว่ารัฐต่างๆเนี่ยเวลาที่เข้าสู่ยุคทองก็มักจะมีการเรียบเรียงเพื่อสืบหาต้นเค้าวงของกษัตริย์ของตนเองให้ชัดเจนมากขึ้น ผมอยากยกตัวอย่างของล้านช้างก็ได้นะครับ ล้านช้างก็จะมียุคทองตอนที่ย้ายไปที่เมืองเวียงจันทร์ใช่ไหมครับ แล้วก็พระเจ้าชัยเชษฐาก็ให้มีการเรียบเรียงพงศาวดารเรียบเรียงให้เป็นระบบ ซึ่งทุกวันนี้เราก็จะเห็นในพงศาวดารล้านช้างที่กล่าวถึงบรรพบุรุษของตนคือขุนบุรม อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือในอยุธยานะครับ ในสมัยพระนารายณ์ก็เป็นยุคทองเหมือนกัน ก็มีการเรียบเรียงบรรพบุรุษของตน แล้วก็มีการหารายละเอียดของกษัตริย์พระองค์ต่างๆ นับตั้งแต่ในสมัยพระเจ้าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเป็นต้นไป กลับมาที่หริภุญชัยนะครับ ในช่วงเวลานี้หริภุญชัยก็น่าจะมีการเรียบเรียงบรรพบุรุษของตนเอง รวมถึงพระนางจามเทวีนะครับที่เป็นปฐมกษัตริย์ของหริภุญชัยด้วย แก่นของเรื่องจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นว่าพระนางเนี่ยเป็นธิดาจากกษัตริย์ละโว แล้วก็ขึ้นมาปกครองยังดินแดนละแวกนี้ เป็นต้นเค้าของความเจริญเป็นต้นมา ในยุคที่สองนะครับก็คือในสมัยล้านนา ภายหลังจากที่หริภุญชัยคือพญายีบานะครับเสียเมืองให้กับพญาเม็งราย หลังจากนั้นลำพูนก็เป็นพื้นที่ที่มีชาวล้านนาเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยเพิ่มขึ้น แล้วก็มีวัดสร้างมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากในสมัยพระเจ้าติโลกราชนะครับ จะมีวัดเกิดขึ้นหลายๆแห่งในละแวกลำพูน แล้วก็เมืองโดยรอบ ลำพูนยังถือเป็นเมืองศูนย์กลางพุทธศาสนานะครับในสมัยล้านนา เพราะว่าถือเป็นเมืองที่มีรากเหง้าของพระพุทธศาสนาสืบมาตั้งแต่ก่อนจะมีล้านนาซะอีก ผู้คนล้านนาในช่วงนั้นก็จะพบว่ามีวัดเก่าอยู่แล้วหลายแห่ง บางวัดก็มีประวัติว่าเกี่ยวข้องกับพระเจ้าอาทิตยราช พระเจ้าสรรพสิทธิ์เป็นต้น แต่ว่ายังมีอีกหลายวัดนะครับที่ยังมีช่องว่าง ยังไม่ทราบว่าใครเป็นคนสร้าง เป็นไปได้เหมือนกันว่าในช่วงเวลานี้ชาวล้านนาจะผูกประวัตินะครับของวัดให้เข้ากับพระนางจามเทวี เพราะเป็นช่องว่างที่เหลืออยู่ โดยอธิบายว่าเป็นวัดที่พระนางจามเทวีสร้าง เพราะว่าจากการขุดค้นเนี่ยพบว่ามีวัดอยู่หลายแห่งเหมือนกันนะครับที่สร้างในช่วงกลางหรือว่าปลายหริภุญชัย คือไม่ถึงพระนางจามเทวี แล้วก็มีร่องรอยการบูรณะอีกครั้งหนึ่งในสมัยล้านนา ยกตัวอย่างเช่นวัดประตูลี้ที่อยู่ทางทิศใต้ของเมืองเป็นต้น แต่ว่าวัดนี้ก็ปรากฏว่ามีตำนานว่าถูกสร้างโดยพระนางจามเทวีเป็นต้น ถ้าจะอธิบายในมุมนี้นะครับ ก็อธิบายได้ว่าชาวล้านนาที่เข้ามาอยู่อาศัยเนี่ยเห็นว่าเป็นวัดเก่าที่มีมาก่อน แล้วก็ไม่มีประวัติที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นก็ผูกเรื่องว่าถูกสร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวี ยุคที่สามนะครับจะเป็นยุครัตนโกสินทร์ ในช่วงเวลานี้จะมีกลุ่มประชากรใหม่นะครับเข้ามาอยู่ในพื้นที่ลำพูนหรือว่าหริภุญชัย ยกตัวอย่างเช่นชาวยองเป็นต้น ชาวยองเนี่ยเคยอยู่ในเมืองยอง ซึ่งอยู่ในรัฐฉานนะครับ ประเทศพม่าปัจจุบัน แต่ก็ใกล้กับ สิบสอง ปันนา เมืองยองเนี่ยอาจจะเรียกว่าเจียงจ้างนะครับ หรือว่าเชียงช้าง แล้วก็ผู้คนเหล่านี้ได้ถูกพามาแล้วก็ให้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในละแวกลำพูน เป็นไปได้ว่าในช่วงรัตนโกสินทร์เนี้ยจะมีการเพิ่มเติมตำนานของพระนางจามเทวี เพราะว่าเราจะเห็นว่าตำนานนั้นเติบโตมีพัฒนาการใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น คือเมื่อก่อนจะอยู่แค่เฉพาะจังหวัดลำพูน แต่ว่าในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ จะขยายเรื่องราวของพระนางเนี่ยไปยังจังหวัดอื่นๆด้วย ทั้งวัดที่พอขุดค้นเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวัดในสมัยล้านนาก็มีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกู่ช้างกู่ม้าเป็นต้น เป็นวัดที่มีตำนานว่าเป็นกู่ช้างของพระนางจามเทวี กู่ม้าของพระโอรสของพระนางจามเทวี แต่ว่ากรมศิลป์ขุดค้นไปนะครับ ก็พบว่าเจดีย์ทั้งสองแห่งเนี่ยถูกสร้างขึ้นในสมัยล้านนา เป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับพม่าก็จริง แต่น่าจะเป็นคนกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มในพม่านะครับ ที่ถูกนำพาให้มาตั้งถิ่นฐานในช่วงที่ล้านนาพระเจ้าติโลกราชมีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ทำสงครามขยายอาณาเขต อาจจะกวาดต้อนหรือว่าพาผู้คนชาติพันธุ์ต่างๆในละแวกรวมถึงพม่าด้วย เข้ามาตั้งถิ่นฐานในลำพูน แล้วก็เกิดเป็นวัดกู่ช้างกู่ม้าในสมัยล้านนาขึ้นมา แต่ว่าคนยุคหลังนะครับ พอเข้ามาถึงเห็นเป็นโบราณสถานร้าง แล้วก็ไม่มีประวัติว่าผู้ใดสร้าง เป็นช่องว่างที่เหลืออยู่ ก็เลยผูกเข้ากับพระนางจามเทวี แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังมีวัดกู่ละมักที่พอขุดไปจริงๆเนี่ยพระเจดีย์ที่เราเห็นซึ่งมีตำนานว่าสร้างในสมัยพระนางจามเทวี พบว่าเป็นเจดีย์ที่เก่าแค่ในสมัยล้านนา หรือว่าก่อนหน้านั้นเพียงเล็กน้อยก็คือปลายหริภุญชัย เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นตำนานที่เกิดขึ้นในช่วงยุคสองหรือว่ายุคสาม ส่วนวัดอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระนางจามเทวีนะครับ แต่ว่ามีตำนานชัดอยู่แล้วว่าสร้างในสมัยพระเจ้าอาทิตย์ หรือว่าในสมัยพระเจ้าธรรมิกราช ซึ่งเกิดขึ้นหลังพระเจ้าอาทิตย์ วัดเหล่านี้จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เวลาขุดค้นทางโบราณคดีก็จะถือว่ามีอายุใกล้เคียงกับประวัติของวัด ตำนานพระนางจามเทวีไม่ได้เป็นตำนานที่หยุดนิ่งตั้งแต่ในสมัยโบราณนะครับ แต่ว่ามีพัฒนาการก็คือเพิ่มเนื้อหามากขึ้นเรื่อยๆ โดยสามารถที่จะแบ่งง่ายๆออกเป็นสามยุคนะครับ ก็คือในยุคแรกสุดก็คือยุคหริภุญชัย ยุคที่สองก็คือล้านนา ยุคที่สามก็คือรัตนโกสินทร์ ยุคแรกจะเป็นตำนานที่ว่าด้วยเรื่องพระนางจามเทวีนั้นเป็นธิดาของพระเจ้ากรุงละโว แล้วก็ขึ้นมาปกครองหริภุญชัยเป็นปฐมกษัตริย์ ยุคที่สองจะเพิ่มเติมว่าพระนางสร้างวัด แต่ว่าก็จะมีวัดไม่มากนะครับในช่วงแรกๆแค่ สี่ถึงห้า วัด แต่ว่าพอมาถึงยุคหลังเนี่ย ก็จะเริ่มมีวัดมากขึ้นที่พระนางสร้าง แล้วก็ไม่เฉพาะในลำพูนเท่านั้น รวมถึงจังหวัดอื่นๆ พระนางก็จะสร้างวัดด้วย สามยุคแบบนี้จะสัมพันธ์กับกลุ่มประชากรนะครับ ในยุคแรกเป็นกลุ่มประชากรในหริภุญชัยเอง แต่เป็นช่วงตอนกลางและตอนปลาย ที่พยายามจะสืบค้นว่าบรรพบุรุษเข้ามาจากไหน ยุคสองจะเป็นกลุ่มประชากรอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มล้านนาที่เข้ามาใหม่นะครับ พร้อมกับในสมัยพญาเมงราย กลุ่มประชากรกลุ่มนี้ไม่ได้ทราบประวัติมาก่อนต้องอาศัยสืบค้นจากคนโบราณที่สืบเชื้อมาจากหริภุญชัย พอสืบค้นไปแล้วจะมีช่องว่างบางวัดเราไม่ทราบว่าสร้างเมื่อไหร่ ก็มักจะใช้เติมคำลงไปในช่องว่าง ผูกพระนางจามเทวีลงไปในช่องว่างนั้น ยุคที่สามนะครับจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเลย ก็คือเป็นกลุ่มประชากรที่ร่วมสมัยกับพระเจ้ากาวิละเป็นต้นมา ยกตัวอย่างชาวยองเป็นต้น กลุ่มประชากรกลุ่มนี้พอเข้ามาตั้งถิ่นฐาน พร้อมๆกันไม่เฉพาะลำพูนนะครับ แต่ว่าเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดอื่นๆด้วย ก็จะมีการผูกเรื่องราวลงไปกับประวัติที่เป็นวัดร้าง ทั้งในสมัยหริภุญชัยและในสมัยล้านนายกตัวอย่างเช่นกู่ช้างกู่ม้าเป็นต้น พอเราเห็นแบบนี้เนี่ย คือต้องระมัดระวังครับเวลาที่เราอ่านตำนาน โดยส่วนตัวเนี่ยผม คิดว่าเรื่องราวของพระนางจามเทวีเนี่ยมีมูลนะครับ แต่ว่า เวลาที่เราอ่านตำนานเนี่ยต้องดูให้ดีว่าเป็นตำนานในยุคไหนหนึ่งหรือว่าสองหรือว่าสาม ไม่ได้บอกว่าสามใช้ไม่ได้หรือว่าหนึ่งดีกว่าสามนะครับ เพียงแต่ว่า ไม่ว่าเราจะถือตำนานยุคไหนอยู่เนี่ยต้องระมัดระวัง เราไม่จำเป็นต้องตัดออกแต่ว่าเราใส่วงเล็บครับ คือประโยคไหนที่เรารู้สึกว่าไม่สอดรับกับหลักฐานทางโบราณคดีเราใส่วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็อ่านข้ามไปก่อนนะครับแล้วก็ลองคาดเดาสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเนื้อความนั้นก็ได้ว่าทำไมผู้เขียนถึงเขียนขึ้นมาแบบนั้น เมื่อเราใส่วงเล็บลงไปในประโยคที่เห็นว่าไม่สอดรับกับหลักฐานนะครับก็จะเหลือเพียงเฉพาะประโยคที่เป็นแก่น แล้วก็ลองขีดเส้นใต้สาระสำคัญที่เป็นสมมุติฐานของเรา แล้วก็ลองนำไปตรวจสอบกับหลักฐานที่มีอยู่นะครับ หรือว่าลองไปตรวจสอบกับหลักการที่เราถืออยู่ ใครมีความเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนมาได้นะครับวันนี้เราคุยเรื่องพัฒนาการของตำนานพระนางจามเทวี แต่ถึงไม่ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับก็แสดงความเห็นแลกเปลี่ยนกันมาได้ เป็นความตั้งใจของเสียงสะท้อนอดีตอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขอให้ยึดหลักการหรือว่าผูกกับหลักฐานบางส่วน ก็จะทำให้ความเห็นนี้เป็นประโยชน์กับคนหลากหลาย